สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Roblox Fisch อัปเดตล่าสุด ในวันนี้นะฮะ มันมีการอัปเดตล่าสุดเลยนั่นก็คือ collab กับเลโก้นั่นเอง นี่ครับ อันนี้เป็นเรือที่เราจะได้เมื่อตกปลาครบนะ เงื่อนไขก็ไม่ยากฮะตกปลาให้ครบ 16 ตัวนั่นเอง อันดับแรกเลยเราจะต้องมาพูดคุยกับ NPC คนนี้ก่อนนะครับ คุณลุงเลโก้เสื้อเหลืองเนี่ย เราพูดคุยไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้เบ็ดมานะครับ เบ็ดเอาไว้ตกเลโก้นะ เราต้องใช้เบ็ดนี้ในการตกปลาอีเวนต์เท่านั้นนะครับ เบ็ดอื่นมันใช้ไม่ได้นะ คุยกับลุงคนนี้ก่อนนะ ส่วนคันเบ็ดเนี่ยผมกดรับไปแล้วนะคุณผู้ชม ตอนที่ไลฟ์สดนะ อันนี้มาถ่ายย้อนหลังนะ ให้ดูขั้นตอนทุกขั้นตอนเลย กิจกรรมตกปลาเลโก้เนี่ยเราสามารถตกได้ที่โลกที่1นะ โลกที่2ไม่มีนะครับ อันนี้เนาะเป็นปลาทั้งหมด 16 ตัว บ่อเลโก้เนี่ยมันก็จะเกิดนะครับ แล้วมันก็จะมีอีเวนต์ด้วย มาเรามาทำอะไรที่มันยากๆกันก่อนนะ อันนี้ผมกำลังเสกโทเทมนะ ใช้โทเทมหมอกกับฝนสลับกันไปมาฮะ เพื่อทำให้เกิดอีเวนต์พิเศษ คอยดูฮะ ผมจะทำไปเรื่อยๆเนี่ยยังไม่เกิดอะสลับไปเรื่อยๆฮะ มันจะเป็นอีเวนต์พิเศษเพื่อตกเมกาโลดอนเลโก้นั่นเองฮะ อันนี้เป็นตัวที่ได้ยากที่สุดในกิจกรรมนี้แล้วล่ะ สมมุติว่าอีเวนต์มันเกิดเนี่ย นี่ไง เกิดพอดีแล้วคุณผู้ชม ยังไม่ทันพูดจบเลยฮะ ถ้าอีเวนต์มันเกิดเนี่ย มันจะมีข้อความสีม่วงนะ สังเกตดูดีๆครับ แล้วมันก็จะบอกว่าเกิดที่เกาะไหนนะ อันนี้ของผมเกิดที่ลอสลิสเบย์นะ เดี๋ยวขอเตรียมของแป๊บหนึ่งนะอุ้ย เกิดพร้อมปลาวาฬเลย ให้ไปที่เกาะลอสลิสเบย์เปิดเรดาร์ให้พร้อมเลยฮะ โอ้ออโรราพร้อมเลย อันนี้ผมก็อยู่เซิร์ฟเวอร์ปกตินะ ซึ่งมีการแย่งกันแน่นอนครับคุณผู้ชม มา ใครเร็วใครได้ฮะ งานนี้ ออโรรานี่ไงคุณผู้ชม มันเกิดแล้ว มันไม่ใช่บ่อนี้นะ มันจะมี2บ่อนะฮะ มันมีบ่อเลโก้ธรรมดากับบ่ออีเวนต์ นี่บ่อนี้เลยฮะ อย่าจำสลับกันนะ ถ้าเป็นบ่อพิเศษเนี่ย มันจะเป็นบ่อเลโก้ แล้วก็มีเมกาโลดอนว่ายล้อมรอบแบบนี้นะฮะ อย่าไปผิดบ่อนะคุณผู้ชม ถ้าไปผิดบ่อเนี่ยยังไงก็ไม่เจอ สังเกตดีๆฮะ ฮ่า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 ผมมาคนแรกคุณผู้ชม อย่างนี้ต้องตกช่ำๆเลยฮะ มันน่าจะได้ยากนิดนึงนะ ส่วนตัวเบ็ดเนี่ยผมได้เป็น Enchant Quality มานะ ส่วนเหยื่อก็ใช้เป็นเหยื่อสาหร่ายฮะ แล้วมาดูกันว่าผมจะตกได้หรือเปล่านะ มันต้องได้แหละ มีออโรราด้วยขนาดนี้ คนก็ยังไม่มาตกกันนะ สักพักคนก็จะมาลุมอะยังไม่ได้นะ ได้กล่องนะ มันก็แอบตกยากอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชม เฮ้ย mythical ไม่ใช่สิ อันนี้เป็นปลาแถวนี้นะ ยังไม่ใช่ฮะ ค่อยๆดึงขึ้นมา เดี๋ยวเปลี่ยนมุมซะหน่อยนะ โอ้โหสีไปไม่เอาอะนั่นไงคุณผู้ชม มีคนมาแล้ว มา ใครดีใครได้ฮะ ช่วงนี้ก็แย่งกันเลยฮะ อีเวนต์มันเพิ่งเกิดด้วยฮะ คนเล่นกันเต็มเลย ยังไม่ได้นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่นะ ถ้าเป็นเมกาโลดอนเนี่ยมันจะลบ 80% เลยฮะ โอเค ยังไม่เจอยังไม่เจอ วันนี้แหละผมต้องได้ นั่นไงมาแล้วครับน้องๆดวงผมมันมา ฮ่าฮ่าฮ่าโทษทีนะเพื่อนๆผมได้แต่ตัวนี้ 80% ครับคุณผู้ชม มา ฉลามเลโก้นะมันมองไม่เห็นนะเห็นแต่หัวนะฮะ เข้าสู่โหมดจริงจังฮะ ผมจะปล่อยมันหลุดไปไม่ได้ฮะ อันนี้ก็เป็นตัวแรกของผมเลยนะ สตูโลดอนเหรอชื่อแปลกดีนะ ฉลามเลโก้ฮะ นิดนึงนิดนึง ถ้าผมได้ผมจะเอาไปโชว์ทุกคนเลยฮะ นิดนึงฮะนิดนึง ไม่ดิ้นเท่าไหร่นะ คนนี้เข้ามาขอผมแน่นอนถ้าผมตกได้เนี่ย จะได้แล้วคุณผู้ชมนิดเดียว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  เรียบร้อยฮะคุณผู้ชมผมได้แล้ว ได้ตัวแรกซะด้วย สวยจัดเลยครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะในการตกเมกาโลดอนเลโก้อะนี่นี่นี่ เหลืออีก3ตัวนะฮะปลา3ตัวสุดท้ายเนี่ยหลายคนจะมีปัญหากันมากเลยนะครับว่ามันตกยังไงนะทำไมถึงตกทั้งคืนก็ไม่ได้นะเดี๋ยวมีคำตอบอะเดี๋ยวผมพาไปตกนะ อันนี้ก็จะเหลือ3ตัวสุดท้ายนะซึ่งตอนนี้เราก็เหลือปลา3ตัวสุดท้ายนะครับก็จะมีน้องปูมีแมงกะพรุนแล้วก็ปลาอะไรอีกตัวนะครับซึ่งปลา3ชนิดนี้เนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนเป็นเหยื่อขยะนะเราถึงจะตกมันขึ้นนะครับ เปลี่ยนเป็นเหยื่อขยะซะก่อนล่ะไม่งั้นตกยังไงก็ไม่ขึ้นนะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เรียบร้อยฮะคุณผู้ชมปลา3ตัวสุดท้ายที่เราตามหานะอันนี้เป็นน้องปูนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนเป็นเหยื่อขยะเนี่ยเราก็จะมีโอกาสตกมันขึ้นนั่นเองนะ ง่ายๆแค่นี้เองฮะ อ้าวเฮ้ยมาแล้วคุณผู้ชมฮะอันนี้เป็นแมงกะพรุนนะครับ ปลาตัวที่2ที่เราตามหานั่นเอง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เรียบร้อยฮะคุณผู้ชมแมงกะพรุนเสร็จผมละ ตอนนี้ก็น่าจะเหลือตัวสุดท้ายแล้วนะ เรามาตามล่ากันเรื่อยๆเลยฮะ เดี๋ยวขอดูสารานุกรมแป๊บนึง โอเคฮะผมเหลือตัวสุดท้ายแล้วนะ แมงกะพรุนกับปูก็ได้แล้วเหลือตัวที่2ตัวเดียว มาแล้วครับทุกคน ปลาตัวสุดท้ายที่เราตามหาอยู่ เสร็จสิ้นสักทีนะ เดี๋ยวดูสารานุกรมสักครู่ฮะ โอเคฮะ อีเวนต์นี้เลโก้ผมก็ตกปลาครบ 100% ฮะ เราจะได้เอาไปแลกเรือเลโก้ฟรีสักทีนะ เรียบร้อยฮะการตกปลาก็ประมาณนี้ครับและนี่คือทั้งหมดของกิจกรรมเลโก้ในครั้งนี้เรือเลโก้ฟรีเราก็ได้มาแล้วครับผมหวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆในการหาปลาที่ขาดหายนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ